สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับต้านะคะที่ช่อง tatar buapradith นะคะห่างหายไปนานมากนะคะหนึ่งเดือนเต็มๆที่ต้าไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่มาเลเซียตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะต้าก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะว่าในหนึ่งเดือนที่ต้าไม่ได้อัพคลิปเลยเนี่ยสถานการณ์ที่มาเลเซียมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะยังไงขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่ยังแวะเวียนเข้ามาดูคลิปของต้ามีคอมเมนต์บ้างหรือว่า inbox มาพูดคุยกับต้านะคะถามไถ่ต้าเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตสถานการณ์แบบคร่าวๆนะคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะคือต้าจะบอกว่าสถานการณ์โควิดที่เนี่ยคือมันเริ่มต้นล็อกดาวน์หรือว่าที่ปิดประเทศนะคะห้ามเข้าออกเนี่ยเริ่มวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะแต่เรื่องของสายการบินเนี่ยที่เขาแบบบางคนอาจจะ book flight ไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นการประกาศแบบกระทันหันนะทุกคนแบบประกาศก่อนวันปิดจริงหนึ่งวันนะคะทำให้ทุกคนแบบต้องออกไปตุนกับข้าวตุนซื้อของตุนทุกๆอย่างนะคะคือเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบฉุกละหุกมากเราทุกคนเรียกได้ว่าทั่วโลกเลยไม่สามารถที่จะแบบ คาดเดาได้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันจะมียาวนานถึงเมื่อไหร่แล้วก็เชื้อของโรคเนี้ยค่ะมันระบาดเร็วมากจนการปิดประเทศเนี่ยก็เริ่มขึ้นอยู่ดีๆก็ประกาศขึ้นมานะคะก่อนหนึ่งวันปิดจริงนะทุกคนรวมไปถึงนะคะเครื่องบินสายการบินไฟล์บินต่างๆนะคะก็ต้องเหมือนกับแบบ รวบรวบรัดมาอยู่ในวันวันเดียวก็คือวันสุดท้ายต้าจำได้ตอนที่พี่สาวต้ากลับอะคือวันที่ยี่สิบสองมีนาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วคือเหมือน flight ทุก flight คือเขาก็รวบคนให้แบบกลับให้ได้ภายในวันนั้นนะคะเพราะว่าประเทศไทยก็เริ่มจะมีการปิดประเทศแล้วเช่นกันเนาะ มาถึงช่วงที่ล็อกดาวน์นะคะหรือช่วงที่ปิดประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ็ม ซี โอ นะคะ เอ็ม ซี โอ คืออะไร เอ็ม ซี โอ ย่อมาจาก Movement Control Order นั่นเองค่ะ Movement Control Order ก็คือเป็นประกาศใหญ่เลยว่าเราจะปิดประเทศปิดรัฐในแต่ละรัฐห้ามข้ามไปที่รัฐอื่นห้ามออกจากบ้านเกินกว่าหนึ่งคนนะตอนแรกก็คือเราต้องมีตัวแทนของบ้านอะที่จะไปซื้อของข้างนอกนะคะห้ามแบบไปกันสองคนสามคนนี้ไม่ได้นะก็คือต้องออกจากบ้านในคนเดียวออกไปได้ไม่ไกลจากบ้านห้ามเกินถ้าต้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณห้ากิโล ห้ากิโลเมตรหรือ ไม่เกินสิบอะต้าจำไม่ได้แล้วแต่มันจะเป็นห้าถึงสิบกิโลแล้วกันมันจะไม่เกินนี้นะคะคือจะมีด่านตั้งอยู่เลยคือออกไปเจอแน่นอนนะคะด่านก็คือเขาอะถ้าสมมติว่าโดนด่านเรียกเนี่ยเขาก็จะดู ไอ ซี ดูวีซ่าบัตรประชาชนหรืออะไรก็ได้ที่แสดงให้เห็นว่าเราอยู่ที่อยู่ที่อยู่ไหนเขาจะกะได้เลยว่าเออที่อยู่ของคุณเนี่ยห่างจากสถานที่ที่คุณจะไปเนี่ยประมาณกี่กิโลเมตร มันทำให้ไม่สามารถข้ามไปที่ที่ไกลได้เกินกว่าที่บ้านของเราอะค่ะเพราะว่าเหมือนเขากระชับให้เหมือนกับคนไม่ออกจากบ้านเยอะทุกคนที่จะไม่ให้เชื้อมันแพร่มากไปมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าเคสที่มาเลต้าต้องบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆนะคะทุกคนส่วนที่นี่นะคะเหตุการณ์รวมถึงสถานการณ์ของเขาก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิดธุรกิจข้างนอกทุกๆอย่างการทำงานโรงเรียนสถานที่ราชการทุกอย่างปิดหมดนะคะสถานการณ์ เอ็ม ซี โอ ตอนนั้นมีได้ประมาณตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมทุกคนก็ราวๆคร่าวๆเกือบสองเดือนนะคะที่เราต้องอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ เอ็ม ซี โอ ซึ่งออกไปไหนสมมติว่าเราไปซื้อตุนกับข้าวก็ไม่ใช่ว่าแบบไปเดินได้ชิลๆนานๆไม่ใช่นะคะเราต้องต่อแถวซึ่งยาวมากเพราะทุกคนก็จะแบบออกไปตุนกับข้าวตุนของกันแทบทุกวันนะคะทุกคนมันทำให้แบบ การต่อแถวนี่คือยาวแบบโลตัสที่เนี่ยคือมันจะเป็นสองชั้นอะคือต่อแถวไปจนถึงแบบ ที่จอดรถอะคือมันเยอะมากๆนะคะทำให้แบบออกไปไหนก็ไม่สะดวกนะคะทุกคนโอเคแล้วก็หลังจากผ่านไปสองเดือนของการ ล็อกดาวน์ประเทศหรือที่เรียกว่า เอ็ม ซี โอ นะคะ ก็เคสก็น้อยลงเยอะจริงๆนะทุกคนแต่เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจในประเทศมันก็ไม่สามารถขับเคลื่อนได้นะคะก็ทำให้รัฐบาลนะคะเริ่มที่จะตัดสินใจให้คนในประเทศนะคะในบางกลุ่มงานหรือว่าในบางกลุ่มธุรกิจเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาเปิดร้านค้าของตัวเองได้แล้วนะคะเช่นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับการค้าขายของกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยสามารถกลับมาเปิดได้โดยที่ไม่ให้คนน่ะเข้ามานั่งทานในร้านแต่ให้สั่งกลับหรือว่าสั่งกับพวกแบบ Delivery อ่ะเช่นพวกแบบ Grab Food Food Panda อะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถสั่งได้แล้วก็จะให้ธุรกิจบางกลุ่มเช่นขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเปิดได้แต่ไม่ให้ลองก็เหมือนให้เขาแบบมาซื้อแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เหมือนกับ ธุรกิจในบางกลุ่มอะเริ่มขับเคลื่อนได้แล้วก็มีเงินใช้จ่ายในประเทศนะคะเขาเรียกว่าช่วง ซี เอ็ม ซี โอ ซี เอ็ม ซี โอ นะคะ ซี เอ็ม ซี โอ คืออะไรคือ Conditional Movement Control Order ก็คือการปิดประเทศแต่ว่า ซี เอ็ม ซี โอ Conditional ก็คือเรามีกฎขึ้นมาว่าแบบโอเคคุณเปิดร้านได้แต่คุณต้องทำตามกฎ ก็อย่างที่บอกค่ะ ให้คนมาซื้อกับข้าวได้แต่ห้ามนั่งในร้าน ร้านเสื้อผ้าเปิดได้แต่ห้ามลองอะไรแบบนี้เออคือเหมือนเรามีกฎขึ้นมานะคะเพื่อให้เหมือนกับเรายังให้ควบคุมความปลอดภัยของการแพร่ระบาดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนออกมาข้างนอกบ้างเริ่มให้ธุรกิจในประเทศนะคะสามารถออยู่ได้นะคะแล้วก็ เชื้อของการแพร่ระบาดก็คือลดลงไปด้วยนะคะทำให้พอเชื้อมันลดลงเนี่ยให้รัฐบาลก็รู้สึกว่าเออเริ่มอุ่นใจแล้วแบบเชื้อในประเทศมันไม่มีแล้วกลายเป็นแบบคนที่กลับมาจากต่างประเทศจะมีเชื้อแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้รัฐบาลทำการตัดสินใจนะคะหลังจากนั้นไม่นานเลย ประมาณตั้งว่าตีไว้ประมาณประมาณเดือนหนึ่งเนาะก็ทำให้มีการเปิดเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็น อาร์ เอ็ม ซี โอ นะคะ อาร์ เอ็ม ซี โอ ก็คือ Recovery Movement Control Order นะคะ อาร์ เอ็ม ซี โอ นี้ก็จะมาพร้อมกับ เอส โอ พี ซึ่งเป็นเหมือนกับกฎระเบียบเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างนะคะ อาร์ เอ็ม ซี โอ เนี่ยก็จะเหมือนผ่อนคลายปลดล็อกมากขึ้นนะคะให้ไปทานอาหารที่ร้านได้แต่ก็ต้องเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร ระหว่างคนคนหนึ่งกับคนหนึ่งเนี่ยหนึ่งเมตรก็คือเรานั่งโต๊ะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะกำหนดว่าโต๊ะหนึ่งนั่งได้สองคนนั่งได้สามคนแล้วแต่ขนาดโต๊ะนะคะแล้วก็กะระยะหนึ่งเมตร ในทุกๆอ่าเขาเรียกว่าอะไรในทุกๆการนั่งของคนในระยะห่างของคนนั่นเองนะคะก็หนึ่งเมตรแต่สามารถไปทานข้างนอกได้แล้ว ร้านในห้างก็เปิดแล้วนะคะธุรกิจเสื้อผ้าลองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเหมือนกับเริ่มควบคุมการแพร่ระบาดนี้ได้นะคะก็เลยทำให้เหมือนกับผ่อนคลายปลดล็อกมากขึ้นคนก็ออกไปทำงานได้แล้วเริ่มมีการหางาน หาคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่มกลับมาเหมือนเดิมเริ่มสามารถข้ามไปรัฐต่างๆได้ก็คือจากปีนังไปเที่ยว เค แอล จากปีนังไปเที่ยวลังกาวีอะไรเงี้ยเริ่มทำได้แล้วนะคะทุกคนรวมไปถึงการเล่นกีฬาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการตีแบดเป็นการเล่นฟุตบอลเป็นการวิ่งเป็นการไฮกิ้งอะไรเงี้ยก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วแต่ว่าเขาก็จะมีการควบคุมเช่นกันนะคะว่าโอเคกำหนดว่า ที่นี้ห้ามเข้าไม่เกินกี่คนหรือว่าแบบการเล่นอันนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาห้ามเล่นเกินกี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความควบคุมอยู่แต่ว่าก็ปลดล็อกมากกว่า ครั้งที่ผ่านมาอย่างเช่น เอ็ม ซี โอ แล้วก็ ซี เอ็ม ซี โอ ที่ผ่านมานะคะ ฟังแล้วเหมือนจะดีเหมือนกับสถานการณ์ทุกอย่างกำลังไปได้ดีไปได้สวยนะคะแต่สุดท้ายนะคะเปิดได้ไม่นานเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยหลังจาก อาร์ เอ็ม ซี โอ ได้ประมาณ เกือบเกือบ สองสาม เดือนก็คือเคสเป็นสิบกว่าสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยได้แบบช่วงเวลาหนึ่งและในปีนังนี่คือไม่มีเคสมาเลยนะคะในช่วงเวลาหนึ่ง จนกระทั่งเมื่อประมาณ เดือนกับสองเดือนที่แล้วนะคะ มีเคสเพิ่มขึ้นเป็นหลักร้อยค่ะทุกคนอยู่ดีก็เป็นหลักเป็นหลักร้อยขึ้นมาในบางพื้นที่นะคะก็คือรัฐซาลาวากับซาบานะคะสองที่นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของซาบานะคะเนื่องจากที่ต้าฟังข่าวและอ่านข่าวมานะเขาบอกว่ามันจะเป็นเพราะว่าในจุดรัฐนั้นนะจะมีการเลือกตั้งนะคะทำให้คนออกไปเลือกตั้งกันแต่ไม่ได้เว้นระยะห่างนะคะทุกคนทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อในประเทศอะรวมไปถึงมีคนลักลอบเข้ามาในประเทศนะคะทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยมันไปได้เร็วมากๆนะคะทำให้มีเชื้อติดมากแบบเป็นร้อยเคสต่อหนึ่งวันค่ะทำให้รัฐบาลเริ่มตัดสินใจที่จะปิดนะคะการเข้าออกของรัฐซาบาซาราวะก่อนใครนะคะทำให้รัฐนั้นนะมีการปิดเพื่อไม่ให้แพร่ระบาดเชื้อไปมากกว่านี้นะคะการปิดครั้งนั้นนะคะอาจจะมีคนที่เดินทางมาจากซาบาหรือซาราวะออกมาจากพื้นที่นั้นแล้วไปในรัฐอื่นๆนะคะทำให้เคสของประเทศมาเลเซียทุกคนพุ่งทะยานไปเกินมากกว่าพันนะคะ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ ประมาณช่วงเดือนสองเดือนที่แล้วนะคะที่มาเลเซียคือมีเคสประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน กว่าคนบางวันนี่คือเป็น สองพัน คนต่อวันนะคะรวมถึงวันที่ต้าถ่ายอยู่วันนี้วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะก็ยังมีเคสพุ่งเป็นพันเช่นเดียวกันนะคะทำให้ช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะที่ต้าไม่ได้ลงคลิปเลยเนี่ยเริ่มมีการประกาศ อี เอ็ม ซี โอ นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่า Enhanced Movement Control Order นะคะก็คือการปิดในบางพื้นที่แบบ เอ็ม ซี โอ โดยการไม่ให้ข้ามรัฐนะคะใครที่อยู่ในรัฐที่ประกาศ อี เอ็ม ซี โอ หรือในพื้นที่ที่ประกาศ อี เอ็ม ซี โอ เนี่ยก็ไม่สามารถข้ามไปที่รัฐอื่นหรือว่าพื้นที่อื่นๆได้นะคะทุกคนเพราะว่า อี เอ็ม ซี โอ เนี่ยจริงๆเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่เชื้อระบาดนะคะสมมติว่าในจุดจุดหนึ่งเนี่ยจุด เอ บี ซี จุด C เนี่ยในรัฐปีนังสมมติว่าในปีนังเนี่ยมีจุด เอ บี ซี ในจุด C เนี่ย มีการแพร่เชื้อเขาก็จะปิดบริเวณจุด C ตรงนั้นนะคะห้ามคนเข้าออกเด็ดขาดเพื่อระงับการแพร่เชื้อนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะโรงเรียนปิดอีกแล้วร้านค้าการทำงานบางที่ปิดอีกแล้วนะคะเพราะว่า กลัวที่การเขาเรียกว่าอะไรเชื้อมันจะแพร่ระบาดอีกอะทุกคนเพราะว่าในปีนังอะติดต่อกันหลายเดือนนะคะไม่มีเคสแต่มาถึงตอนเนี้ยคือเคสเพิ่มเป็นหลักร้อยแล้วนะคะซึ่งในหนึ่งเดือนนะคะที่ต้าไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าเป็นการประกาศแบบ กระทันหันจริงๆอะที่เขาเริ่มปิดกันแล้วซึ่งต้าก็ตกใจว่าเอ้ยเคสมันเยอะมากอะแบบเป็นพันทุกๆวันติดต่อเนื่องกันมาประมาณ เป็นเดือนแล้วอะต้าเห็นแล้วแล้วรู้สึกแบบตกใจมากแล้วก็คือเหมือน มันเยอะขึ้นทุกวันเลยอะค่ะ เป็นพันแบบบางวันก็พันสองบางวันก็พันสามบางวันสองพันอย่างเงี้ย คือมันเยอะมากๆนะคะทำให้ตัวต้าเองก็อยู่แต่ที่บ้านแล้วก็เริ่มตุนกับข้าวไว้แล้วนะคะ จนมาถึงตอนนี้ก็ สถานการณ์ก็ยังอยู่ในช่วงของ ซี เอ็ม ซี โอ อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าเขาเพิ่งจะปลดล็อกไปได้ไม่นานนะคะ ที่ให้ข้ามรัฐเริ่มไปเที่ยวแล้ว เพราะว่าเขาอยากที่จะแบบ ต้าเข้าใจนะเขาอยากขับเคลื่อนเรื่องของธุรกิจไปด้วยนะคะ ไม่งั้นคือแบบถ้าปิดกลับไปเป็น เอ็ม ซี โอ อีกอะผลกระทบมันจะเยอะมากๆนะคะ นอกจากเชื้อที่เราจะต้องรับมือแล้ว รวมถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะ ที่ในประเทศก็ต้องรับมือเช่นเดียวกันเนาะสำหรับคนที่ติดตามต้านะคะ เราก็มีการ inbox มาถามต้านะคะว่าสามารถเข้าประเทศได้หรือยัง ไปเที่ยวได้หรือยังนะคะ ต้าต้องบอกเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ของที่มาเลเซียเนี่ยเคสยังเยอะมากๆนะคะทำให้มีการปิดประเทศเนี่ยจนถึงสิ้นปีนะคะ ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แต่ยังไม่มีประกาศนะคะว่าจะเลื่อนไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังกลางเดือนอยู่เนาะ ก็คงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ต้าจะคอยอัปเดตข่าวให้ฟังนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะต้าขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และคลิปหน้านะคะ ต้าก็จะมาสรุปนะคะ อัปเดตเรื่องการเรียนที่ประเทศมาเลเซียนะคะว่าณตอนนี้นะคะสถานการณ์แบบนี้นะคะเขามีกฎมีเกณฑ์อะไรในการรับนักเรียนบ้างหรือเปล่า และโรงเรียนหรือว่าสถานที่การศึกษาเนี่ยมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามต้ากันนะคะ สัญญาว่าจะมาอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย